สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ชุดเกราะสงครามสีแดงทอง วิธีกระบี่สงครามทำลายล้าง เยี่ยมไปเลยเนื่องจากตอนนี้ฉินหนานก็รับมือได้อย่างสบายสบายถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะมาเล่นกับพวกเจ้าก็แล้วกันมังกรโลหิตชำระล้าง พวกเราต้องหนีแล้ว พวกเขาหนีไปรวดเร็วเหลือเกิน ในเมื่อพวกเราสามารถควบคุมสถานที่แห่งนี้ได้แล้วรีบหาทางเข้าไปข้างในเพื่อแสดงความครอบครองมันกันเถอะ ได้เลย ทั่วทั้งเกาะแห่งนี้ประกอบไปด้วยพืชพันธุ์พื้นดินแม่น้ำและสิ่งอื่นอีกมากมายซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานฟ้าดินบริสุทธิ์และยังมีสระน้ำขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางของเกาะซึ่งภายในสระน้ำนั้นบรรจุแน่นไปด้วยพลังเทพที่ทั้งแข็งแกร่งและบริสุทธิ์แถมยังมีร่องรอยของพลังอมตะแฝงเร้นอยู่ภายในด้วยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงต้องแห่กันมาที่นี่ ข้าว่าเราควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนเผื่อมีใครมา รวมตัว ด้วยวิธีนี้ตราบเท่าที่พลังงานบนเกาะแห่งนี้ยังหลงเหลืออยู่แม้แต่เทพสวรรค์ขั้นสูงสุดก็ไม่อาจล่วงล้ำก้ำกายมาได้ แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อล่ะไปยังพื้นที่ใจกลางสนามเพื่อฝึกฝนวรยุทธ์ก่อนและเมื่อความแข็งแกร่งของพวกเราเพิ่มขึ้นถึงระดับที่เพียงพอเราก็จะสามารถคอยคว้าพื้นที่ตรงเทียนที่แข็งแกร่งอยู่ใต้น้ำลงไปได้ใช่แล้วละถ้าหากเราไปยังพื้นที่ใต้น้ำตอนนี้ก็เท่ากับลนหาที่ตายเท่านั้นณใจกลางเกาะแห่งทวยเทพ วิญญาณแห่งเทพเจ้าสงคราม ข้างในปานสัมผัส หรือว่ามันต้องการให้ข้าส่งพลังเทพเข้าไปยังตัวมันอย่างนั้นหรอก็ได้ถ้าหากนี่เป็นความปรารถนาของเจ้า ดอกไม้นี้มีความสามารถเพิ่มขึ้นหลังจากที่ดูดซับพลังเทพในถ้ำแห่งนี้เข้าไปอย่างนั้นหรอแต่ข้าก็ไม่สามารถรู้ถึงพลังของดอกไม้นี้เช่นกันสิบวันต่อมา ในตอนนี้กายเนื้อของข้าได้พัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่งระดับยิ่งไปกว่านั้นพลังการต่อสู้ของข้าพันเพิ่มขึ้นถึงเทพพิภพขั้นที่ห้าแล้วซึ่งแข็งแกร่งกว่าจอมยุทธระดับเทพพิภพขั้นที่ห้าทั่วไปเสียอีก ผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนพยายามที่จะบรรลุขอบเขตเทพสวรรค์ก่อนหน้านี้เขาได้เขมือบกลืนกินพลังงานฟ้าดินจำนวนหนึ่งเอาไว้ก่อนดังนั้นพลังเทพของเขาจึงค่อนข้างจะไม่มั่นคงเท่าไหร่นักขณะเดียวกันณส่วนลึกที่สุดของสนามรบหลิวหวงลมปานอะไรกันถึงขั้นปลุกข้าจากนิทราอันยาวนานได้เลยอย่างนั้นหรอช่างมันเถอะนี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วโลกภายนอกน่าจะเปลี่ยนแปลงไปจนหมดแล้วทุกอย่างคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมกับยุคนั้นนี่ควรจะเป็นเวลาที่ข้ากลับมาพังอาจอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นกันนะ หรือนี่จะเป็นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของอมตะอย่างนั้นเหรอ จะใช่หรือไม่นั้นพวกเราตามไปดูกันเถอะ ณ สุสานแห่งหนึ่ง ช่างน่าสนใจสถานที่ที่เคยรกร้างมานานนับพันปี และไม่ใช่แม้แต่พื้นที่อมตะโบราณ หากแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มากมายจนน่าตกใจแบบนี้ แม้จะไม่ใช่โอกาสสำเร็จอมตะก็ตาม ย่อมมีสิ่งที่แปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้นณที่แห่งนั้น ซึ่งเมื่อคิดดูแล้ว มันน่าจะเป็นการปรากฏตัวของโชคที่ยิ่งใหญ่บางอย่างแน่นอน บนยอดเขาไร้นามแห่งหนึ่ง ข้ายังพอมีเวลาอยู่บ้าง ข้าน่าจะแวะไปยังที่แห่งนั้นได้ สองวันต่อมา ฉินหนานดูเหมือนว่าเจ้าจะทำสำเร็จแล้วนะ ผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างนั้นหรอ ฉินหนานเราต้องรีบเข้าสู่ส่วนลึกเข้าไปแล้วละ เห็นได้ชัดว่าโอกาสสำเร็จอมตะเกิดขึ้นแล้ว เรายอดฝีมือและอัจฉริยะมากมายกำลังรุดหน้าไปยังที่แห่งนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ และอีกอย่างขอแสดงความยินดีกับผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนด้วยที่สามารถบรรลุขอบเขตจากเทพพิภพเป็นเทพสวรรค์ได้ เรื่องนี้ข้าต้องขอขอบคุณเจ้า ณ ส่วนลึกของสนามรบลิวหวง ณ ซากปรักหักพังโบราณ ในเมื่อที่นี่น่าจะเป็นโอกาสสำเร็จอมตะไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงได้ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยล่ะ ในห้วงอากาศเต็มไปด้วยพลังอมตะมากมายล่องลอยอยู่ ลานฝึกยุทธนั้นคล้ายกับสนามทดสอบอะไรบางอย่าง หรือว่าผู้ที่จะสามารถผ่านการทดสอบถึงจะได้มีสิทธิ์เข้าร่วมแย่งชิงโอกาสครั้งนี้อย่างนั้นหรอ ข้างหน้าเรามีประตูแสงที่เปล่งแสงเรืองรองอยู่บานหนึ่ง ประตูบานนั้นอาจจะพาเราเข้าไปยังส่วนลึกของที่แห่งนี้ รีบไปกันเถอะ หากเจ้าต้องการเข้าร่วมการแย่งชิงโอกาสในครั้งนี้ เจ้าจำเป็นต้องรีบเข้ารับการทดสอบเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งและตอนนี้ เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ผู้อาวุโสต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ ฮะ ขอบเขตเต๋าอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของเจ้าออกมาแล้ว